สวัสดีครับ โอ้โห ตายละคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าสำหรับเกมซีรีส์นี้นะฮะ แหม่รอมาเป็นปี <laughs> โอเค นะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ Indonitor_TH เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับสู่การเจาะตัวอย่าง Little Nightmares สาม นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็มาบอกกับผมได้เลยนะครับผม โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปชมกันเลยครับผม เย้สำหรับฉากแรกนะครับ ก็จะเป็นฉากที่มีกำแพงหินพร้อมกับอีกาและมีบันไดด้วยนะครับ ถ้าสังเกตตรงบันไดดีๆ ก็จะมีเด็กคนนึงกำลังปีนอยู่ ซึ่งเด็กคนนี้นะครับผม ทางผู้สร้างเกมนั้นได้บอกมาแล้วนะครับว่าเด็กคนนี้ที่ปีนอยู่มีชื่อว่าโลนะครับผม ซึ่งจะเป็นเด็กผู้ชายนะครับ ใส่หน้ากากอีกานะ ผมฟูๆหน่อย และเป็นเด็กผิวสีคนแรกของเนื้อเรื่อง Little Nightmare ด้วยนะครับผม ผมคิดว่านะ ฉากนี้จะเป็นฉากที่น้องโลปีนขึ้นไป น่าจะเข้าไปในเมือง Necropolis นะครับผม ซึ่งเป็นชื่อสถานที่ใหม่ของภาคนี้นะครับ ส่วนฉากนี้นะครับผม เป็นฉากที่เราจะได้อยู่ข้างในเมือง Necropolis แล้วนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆ ในเมืองเนี่ยค่อนข้างดูไม่ต่างจาก Pale City เลย ไม่เหมือนกับสถานที่ของภาคสองเลยฮะ เพราะว่าเมืองพี่แกเนี่ยเป็นเมืองกลางวันด้วยนะ และถ้าสังเกตดีๆเนี่ยในฉากหลังเนี่ยจะมีศพห้อยอยู่ด้วยนะครับผม ซึ่งศพเนี่ยไม่ได้มีแค่ศพเดียวนะ ถ้าสังเกตข้างหลังคือ มีเป็นสิบเลยจากที่ผมนับอะครับ แล้วก็ข้างๆเนี่ยมีกล่องทีวีด้วยนะ ซึ่งเป็นทีวียุคเก่าจากภาคสองเลย น่าจะล้ำลึกถึงภาคสองเลยครับ ส่วนศพที่ห้อยอยู่ก็น่าจะล้ำลึกถึง Little Nightmares ภาคแรกนะครับผมในด่านห้องครัว หรือไม่ก็ด่านของตะลุง Janitor นั่นเอง ส่วนฉากต่อมานะครับผมก็จะอยู่ในฝั่งของเขตทะเลทรายนะครับผม ซึ่งถ้าสังเกตดีๆ จะมีกระเป๋าเสื้อผ้าและสัมภาระต่างๆ แล้วก็จะมีน้องโลเดินอยู่ตรง นู้นด้วยท่ามกลางพายุทะเลทรายนะครับผม ซึ่งสังเกตนะ ภาคนี้อีกาก็โผล่มาอีกแล้ว โผล่เหมือนไอตอนแรกเลยนะครับผม ซึ่งฉากนี้เนี่ยอารมณ์ก็คล้ายๆกับใน Pale City นะครับผมที่ผู้คนในเมืองเนี่ยก็ต่างหายตัวกันไปนะครับผม โดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งก็มาพบภายหลังว่าเป็นเพราะตินแมนนั่นแหละ ส่วนฉากนี้นะครับผมเราจะได้พบเจอกับเด็กอีกคนหนึ่งนะครับผม ซึ่งเด็กคนนี้เป็นเด็กผู้หญิงนะครับผม มีชื่อว่า Alone นะครับผม ซึ่งคิดว่าฉากนี้น่าจะเป็นการเจอกันของทั้งสองคนนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่า <laughs> การเจอกันครั้งนี้คือน้องโลสะดุดไม้ <laughs> ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกที่ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยน้องอโลนก็ช่วยนะครับผม ส่วนฉากนี้คือฉากที่สำคัญมากๆนะครับผมสำหรับตัวอย่างนี้ ซึ่งถ้าคุณมองดีๆแล้วเนี่ยมันคือกระจกนะครับผมอ่าสงสัยไหมครับว่ากระจกเนี่ยมันสำคัญอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีตอนท้ายคลิปนะครับผม ส่วนฉากต่อมานะครับผมก็คือน้องทั้งสองเนี่ยมายืนดูแผนที่กันนะครับผม ซึ่งสถานที่ตรงพื้นหลังเนี่ยมันดูคุ้นไหมครับผม ซึ่งเป็นฉากเดียวกันกับใน ดี แอล ซี ของ Runaway Kid นะครับผม และถ้าสังเกตตรงด้านซ้ายนะครับผม เราจะเห็นน้องโนมนะ ซึ่งในฉากเราก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยตายหรือยัง เพราะว่าในฉากน้องคือนิ่งมากนะครับผม แต่ก็ขอให้ภาวนาอย่าให้น้องตายเลยนะครับผม นานๆทีจะได้โผล่มานะครับผม ตั้งแต่ภาคสอง โอ้ย ส่วนฉากต่อมานะครับผม เราจะได้เห็นน้องทั้งสองคนใช้ร่ม หรือเครื่องร่อนเวหาของเกนชิน อ่าไม่ใช่คนละเกมคนละเกมอ่าอ่ากลับกลับมาที่ Little Nightmares ก่อนโอเค ซึ่งฉากนี้เราจะได้เห็นข้างในเมือง Necropolis ด้วยเนาะซึ่งถ้าดูจากสภาพเมืองคือเป็นเมืองที่ถือว่าใหญ่ พอๆกับ Pale City เลย ซึ่งผมคิดว่าไอ้ร่มที่น้องใช้เนี่ยอาจจะมีประโยชน์ได้มากกว่านี้นอกจากใช้ร่อนก็ได้ครับผม เพราะว่าในฉากต่อมาเนี่ยน้อง Alone เนี่ยจะหมุน ไอ้ตัวหมุนนะครับผมเพื่อดึงลมออกมานะครับผม ซึ่งคิดว่าน่าจะมีประโยชน์เอาไว้ดึงด้วยนะ ส่วนฉากต่อมานะครับผมจะเป็นเหมือนกับห้องเด็กนะ และถ้าสังเกตดีๆนะครับ อันนี้จะมีจุดสังเกตสองจุดสังเกตก็คือจุดสังเกตแรกก็คือตัว puzzle ตัว puzzle จะเป็นตัวเปียโนนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือสัญลักษณ์ดวงตาตรงกลางนะครับผมที่มีขวานจามไว้กับตรงดวงตาด้วยนะครับผม ซึ่ง ตรงเนี้ยน่าจะสื่อถึงภาคสองนะครับผม ที่โมโนใช้ขวานนะครับ แล้วก็ทางขวาก็จะมีบล็อกไม้แล้วก็สีเทียนครับผม ซึ่งเป็น reference ของมาจากภาคแรกนะครับผม แต่ว่ารู้สึกว่ามันมีขนาดที่ใหญ่มาก ใหญ่กว่าของภาคแรกอีก ส่วนฉากต่อมานะครับผม เราจะได้เห็นคนในเมืองแล้วนะครับผม ซึ่งคนในเมืองเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากภาคแรกเลย ซึ่ง <laughs> ก็ดูไปดูมาก็เหมือนตัวละครในภาคแรกนะ แต่ฉากอะมันเป็นฉากในสวนสนุกนะครับผม ซึ่งถือว่ามันเป็นเรื่องที่น่าแปลกตามากนะครับผมสำหรับเกมนี้ เพราะว่านานๆทีจะได้เห็นสถานที่อะไรที่มันดูแบบสดใสสดใสกับเขาบ้าง อืม มั้งนะ ส่วนฉากต่อมานะครับผม น้องทั้งสองเนี่ยอยู่ในท่อระบายน้ำ และถ้าสังเกตข้างหลังท่อระบายน้ำดีๆ จะมีมือประมาณห้ามือได้มั้ง ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบนะครับว่ามือพวกนี้เป็นมือของตัวอะไร แต่ที่แน่ๆเป็นตัวใหม่แน่นอนครับผม ส่วนฉากต่อมานะครับผม เราจะเห็นน้องทั้งสองถือฟิวอยู่ แต่ถ้าสังเกตรอบๆตัวน้องดีๆ มันจะมีแมลงนะ แมลงเต็มไปหมดเลย ซึ่งภาคนี้มีแมลงด้วย โอ้ ไม่ธรรมดา ซึ่งแน่นอนว่าภาคนี้เราจะต้องใช้ เอ่อ เหมือนใช้ฟิวอะครับ ส่องไล่แมลงเนาะ และแมลงพวกนี้คนสร้างได้บอกไว้แล้วนะครับ ว่าแมลงพวกนี้มันเป็นด้วงนะ ซึ่ง <laughs> เอาตรงๆแว็บแรกอะมองไม่ออกจริงๆ ส่วนฉากต่อมานะครับผม ฉากนี้จะเป็นฉากที่สำคัญที่สุดในตัวอย่างแล้วนะครับผม นั่นก็คือน้องโลเนี่ยไปสัมผัสกับกระจกนะครับผม แถมยังเชิญมันชวนให้อโลนเข้าไปในโลกกระจกด้วย โอ้ย Amazing จริงๆ ซึ่งมันก็ให้อารมณ์คล้ายกับโมโนและซิกซ์ครับผม ซึ่งน้องโมโนเนี่ยจะสามารถเชื่อมกับทีวีได้นะครับผม แต่ส่วนของโลเนี่ยจะเป็นเชื่อมกับโลกกระจกนะ ส่วนฉากต่อมาเนี่ยกระจกเนี่ยจะเริ่มมีควันสีดำขึ้นมาแล้วนะครับผม เอาง่ายๆคือเข้าสู่ด้านมืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม และฉากต่อมาครับ ฉากนี้เป็นฉากที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยครับผม นั่นก็คือฉากที่ตัวละครทั้งสองตัวนี้จะได้ไปเจอกับเด็กทารกยักษ์นะครับผม ซึ่งเด็กทารกยักษ์เนี่ยเป็นหนึ่งใน concept art ของ Little Nightmares สอง นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะได้เจอเด็กยักษ์นั่นก็คือโมโนนะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนบทบาทให้กลายเป็นโลกับอโลนไปเจอกับน้องเด็กทารกยักษ์แทนนะครับผม และฉากต่อมาครับผม ซึ่งน้องโลเนี่ยพาอโลนเข้าไปในโลกกระจกอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งรอบนี้คือเราสามารถไปด้วยกันได้สองคนแล้วเนาะ <laughs> ซึ่งไม่เหมือนกับภาคสอง ซึ่งภาคสองเราไปได้แค่คนเดียวก็คือในโลกแห่งทีวีนะ และฉากสุดท้ายของตัวอย่างนี้นะครับ นั่นก็คือมันเป็นโรงเก็บขยะอะไรสักอย่างอ่ะ เหมือนเป็นภูเขาขยะเนาะ แต่ถ้าสังเกตดีๆนะ ตรงจุดที่เขาทิ้งเนี่ย มันคือลูกกวาดเนาะ นั่นแหละฮะ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นมายังไงเนาะ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้จบการเจาะตัวอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สรุปเนื้อเรื่องของเกมภาคนี้ ไปต่อยังไงใช่ไหมครับ ผมคิดว่านะเกมภาคสามเนี่ยน่าจะเล่าถึงเนื้อเรื่องใหม่นะ ไม่ใช่เรื่องใหม่สิ เป็นเนื้อเรื่องในจักรวาลเดียวกันกับ Little Nightmares ทั้งสองภาค แต่ว่าอยู่คนละเหตุการณ์กันนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าภาคนี้จะเกี่ยวข้องกับกระจกนะ ซึ่งกระจกเนี่ยสำคัญอย่างไร และบอสตัวไหนที่ใช้กระจกบ้างเป็นพิเศษ ซึ่งหลายๆคนก็คงคิดเป็นเสียงเดียวกันว่าคงจะเป็น The Lady เนาะ เพราะว่า The Lady เนี่ยนางอาจจะไม่ใช้กระจกนะ แต่กระจกเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งสำคัญก็ได้ แต่ผมคิดไปอีกทางหนึ่งนะ ตัวละครที่ใช้กระจกในจักรวาล Little Nightmare มีแค่สองตัวเนาะ นั่นก็คือ The Lady และหนึ่งคนนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวละครที่หลายคนนั้นจะรู้จักกันน้อยมากนะ แต่ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะมีบทบาทในเกมภาคที่สามก็ได้นะ นั่นก็คือ The Mirror Man นะครับผม The Mirror Man เนี่ยเป็นตัวละครจาก Little Nightmare Comics ตอนที่สอง ไม่สิ ต้องเรียกว่าเล่มที่สองมากกว่านะครับผม ซึ่งปรากฏตัวเป็นเหตุการณ์ของอดีตนะ ซึ่งเป็นไปได้ว่าภาคนี้เราอาจจะได้เจอกับพี่แกอีกครั้งหนึ่งในฐานะตัวละครบอสไฟท์ของเกมภาคที่สามนะครับผม แต่อันนี้ผมคิดทฤษฎีขึ้นมาเล่นๆนะ ก็อย่าไปหวังว่ามันจะเป็นจริงเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผม ขอบคุณที่มาติดตามรับชมกันเนาะ ส่วนใครที่อยากจะถามหรืออยากจะบอกว่า เอ้ย อันเนี้ยอาจเป็นไปได้นะ ท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ผมยินดีผมยอมตอบกลับได้นะครับผม ก็นะ เกมนี้จะมาประมาณช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ไม่รู้ว่าเดือนไหน แต่เกมนี้มีระบบออนไลน์แล้วนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแบบนี้ แล้วก็อยากชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับผม สำหรับตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับผม ก็ขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันเนาะ โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม คราวหน้ามีอะไรอัปเดตผมจะมาอธิบายอีกทีนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัว สวัสดีครับ